มีแหล่งน้ำ นี่ มีแหล่งน้ำครับ มีแหล่งน้ำธรรมชาติ โอ้โห
ที่มันสวยมันอยู่ดอนอ่ะ เป็นสันดอนขึ้นมีน้ำข้างสบาย
มาแล้วครับ
ไม่มีความเสี่ยง
ไปแล้วครับ นี่ ชิวเขาครับ ไปแล้ว ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศ